สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั้งเส็ง วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม หกห้า เนาะ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ หก ตัวรองก็คือ เก้า กับ เจ็ด เนาะ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า หก ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า สามตัวก็สี่เก้าเจ็ด สองเก้าสี่ สี่เจ็ดสอง สองเจ็ดเก้า เพื่อนๆจะจับเอาหัวมันซื้อ สี่หกหกสี่ หกเก้าเก้าหก สี่เจ็ดเจ็ดสี่ อย่างนี้ก็ได้เด้อ หกเจ็ดเจ็ดหก สี่หกเก้า หกเก้าเจ็ด สามตัวอย่างนี้เนาะ เอาหัวมันซื้อ ต่อไปเป็น วี ไอ พี บาย ตัวเด่นก็คือ เจ็ด กับ ศูนย์ ตัวรองก็คือ สาม กับ หก เนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก สามสอง สามสี่ สามหก สามเจ็ด หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกศูนย์สี่ ห้าเจ็ดหนึ่ง หก หกศูนย์ หนึ่งสามหก เนาะ นี่จะเอาหัวมันซื้อเอาเด้อ เจ็ดศูนย์สาม ศูนย์สามหก เนาะ เจ็ดสามหก ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าไม่ชอบแนวทางก็รูดหกกับเจ็ดเด้อ แต่ระวังแนวทางตัวเด่นไว้ก็ถูกต้องแล้วล่ะเนาะ บางทีตัวรองก็ไม่เข้าหรอก ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงเฮงปังปังเนอะ ให้เข้าสามตัวตรงๆนะ ฮั้งเส็งเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ ฮั้งเส็งธรรมดาเราไม่ได้ทำเนาะ รอดูพรุ่งนี้ก่อนเนาะว่าเขาปิดหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ ช่องน้ำเพชร พารวยก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ